เจอกันยามสายพี่น้องเอ้ย ยามสายคลิปนี้ก็ได้ ก็คลิปนี้พี่น้อง เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศสำหรับไอ้แปลงนาไอ้มะลิ กข 15 พี่น้อง กข 15 นี่กำลังพี่น้อง กำลังถอดรวง ก็ <coughs> เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟังสำหรับไอ้คนที่ <coughs> เขาเรียกว่า อยากจะบำรุง อยากจะฉีดพ่นปุ๋ย ฉีดพ่นฮอร์โมนพี่น้อง ฉีดพ่นปุ๋ย ฉีดพ่นฮอร์โมน เพื่อที่จะบำรุงให้ไอ้เมล็ดเต็ม เมล็ดเต็ม น้ำหนักดีนะเนาะ ก็ช่วงนี้เนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ก็ข้าวกำลังถอดรวง ข้าวกำลังถอดรวง กำลังตากเกสรช่วงนี้ ก็ใครที่จะฉีดก็รีบฉีดพี่น้อง เหมาะมากแล้วช่วงนี้ เพราะว่าคือข้าว ช่วงที่ข้าวถอดรวงใหม่ๆ ช่วงที่ข้าวกำลังตากเกสรนี่พี่น้อง คือข้าวนี่มันจะต้อง เขาเรียกว่ามันจะต้องมีสารอาหารนั่นแหละว่าง่ายๆ เพราะว่าช่วงนี้นี่พี่น้องสังเกตมาเลยใบธงพี่น้อง ใบธงช่วงนี้นี่กำลัง เขาเรียกว่ากำลังปรุงอาหาร กำลังหาสารอาหารพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูใบธง นี่ อันนี้คือใบธงนี่พี่น้อง นี่เห็นไหม ใบธง ใบธงคือข้าวใบสุดท้าย ไอ้มันซี่โกโรเกเดขึ้นมาเนี่ยพี่น้อง นั่นแหละคือใบธง เพราะฉะนั้นน่ะคือใบธงนี่จึงมีความสำคัญพี่น้อง มีความสำคัญก็คือถ้าใบธงมันเขียว ใบธงมันสมบูรณ์ ใบธงมันใหญ่ ใบธงมันหนา ใบธงมันไม่แดงไม่เหี่ยวเนี่ย คือข้าวมันก็จะเต็มพี่น้อง ข้าวมันก็สิเต็ม เพราะว่าใบธงสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะสังเคราะห์แสงหาอาหารได้ดีแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือถ้าเราจะบำรุงหรือว่าอยากเสริมอาหาร เสริมสารอาหารให้ข้าวของเราเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ให้มันเต็มทุกเม็ดนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าโดยส่วนมากแล้วนี่ ข้าวเนี่ยพี่น้อง มันจะเต็ม ส่วนมากนี่ข้าวมันจะเต็มจากปลาย ปลายนี่เต็ม มันสิเต็มก่อน แล้วมันก็เลาะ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 ลงมาตรงโคน ส่วนมากไอ้ตรงโคนๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยเต็ม เพราะว่าบางทีนี่ ไอ้เขาเรียกว่าสารอาหารมันน้อยเนาะ เพราะว่า <coughs> ไอ้ใบธงนี่มันก็ถ้าสารอาหารมันน้อยนี่ใบมันไม่ค่อยเขียวนี่ มันก็จะสังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดี หาสารอาหารได้ไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นนี่มันจึงส่งผล ทำให้ข้าวนี่ โดยเฉพาะเมล็ดเนี่ย แรกๆ เมล็ดสุดท้ายเนี่ย เมล็ดตรงโคนๆ มันเนี่ย มันก็อาจจะไม่เต็มได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากจะฉีดก็ ฉีดได้พี่น้อง รีบฉีด เพราะว่า ถ้าเราฉีดช้ากว่าเนี้ย มันจะเลยเวลาพี่น้อง มันสิเลยเวลา เลยเวลายังไง เดี๋ยวให้ดูพี่น้อง เดี๋ยวจะให้ดู นี่ อย่างเช่นแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือ ข้าวมันเต็มแล้วพี่น้อง มันเต็มแล้ว ข้าวมันเต็มแล้ว คือข้าวถ้ามันสุกมันเต็มแบบนี้แล้วนี่พี่น้อง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าข้าวมันสายพันธุ์อะไร เนี่ยมันเต็ม เนี่ยมันเต็มมันสุกแล้วนี่เห็นไหม ถ้าแบบนี้นี่คือ เราฉีดไปก็อาจจะได้ประโยชน์ไม่เต็มที่พี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่า คือ เขาเรียกว่าใบ คือข้าวถ้ามันได้โน้มรวงได้ก้มแล้วนี่พี่น้อง ทั้งใบ ทั้งลำต้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือ เราต้องให้มัน เขาเรียกว่าให้มันได้ ดึงสารอาหารจากส่วนอื่นมาใช้บ้าง เพื่อหยัง เพื่อที่ว่า <coughs> ข้าวนี่พี่น้อง บางทีเนี่ย สารอาหารเนี่ยที่มันเขาเรียกว่าที่มันสะสมมาเนี่ย บางทีถ้า มันเยอะจนเกินไปเนี่ย โดยเฉพาะถ้าแบบเนี้ย เห็นว่าถ้ารวงข้าวมันเต็มอยู่แล้วนี่ แล้วเราไปฉีดเพิ่มเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองเฉยๆพี่น้อง อย่างเช่นข้าวมันจะสุกอยู่แล้วเนี่ย <coughs> แล้วเราไปฉีดเพิ่มแบบเนี้ย ปุ๋ย หรือว่าสารอาหารมันอาจจะเกิน มันอาจจะทำให้เม็ดข้าวของเรานี่ เต็มเกินไปพี่น้อง พอเม็ดข้าวมันเต็มเกินไปมันเป็นอะไร <coughs> มันทำให้ ข้าวเวลาเราไปสีนี่พี่น้อง มันจะแตกพี่น้อง เม็ดมันจะแตก เม็ดมันจะหัก เพราะฉะนั้นนี่ หลักการที่จะบำรุงหรือไม่บำรุง บำรุงมากบำรุงน้อยเนี่ย มันต้องดูที่วัตถุประสงค์ด้วยเด้พี่น้อง มันต้องเบิ่งที่วัตถุประสงค์ด้วยเด้ คือจั่ง อย่างสมมุติว่า คืออย่างผมเนี่ย ผมทำนานี่คือ ผมไม่ได้เน้นแบบ <coughs> โอ้ย ขอโทษพี่น้อง <coughs> คือผมไม่ได้เน้น แบบ เอาสวยงามอะไรมากมายพี่น้อง เล็กเทคนิคการเฮ็ดนาของผมนี่คือผมจะ เน้นให้มันได้ทุนคืนพี่น้อง เน้นเรื่องผลกำไร ผมเฮ็ดนาผมจะเน้นเรื่องนี้ เพราะว่าหยัง เพราะว่า คือ ส่วนมากพี่น้อง คนส่วนมากนะลืมพี่น้อง ลืมเรื่องต้นทุนไป อยากแต่จะให้ข้าวงาม อยากให้ข้าวสวย ลืมเรื่องต้นทุน โดยเฉพาะข้าวนาปีนี่พี่น้อง ข้าวนาปีนี่ ผลผลิตมันต่ำพี่น้อง ผลผลิตมันต่ำ มันไม่เหมือนข้าวนาปังเด้ ข้าวนาปังนี่ผลผลิตมันสิสูงกว่า แล้วอีกอย่างนี่ ข้าวนาปังนี่คือ เขาเรียกว่าเราเน้นขายพี่น้อง เน้นขายเพื่อที่จะหวังผลกำไร แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นคือก็ต้องทำให้มันได้กำไรแน่ แต่ข้าวนาปีนี่คืออย่างของผมนี่ ผมก็ไม่ได้เน้นขายอะไรมากมายพี่น้อง แบบก็คือเฮ็ดไว้กิน ที่เหลือก็ค่อยขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเน้นที่ว่าเอาให้มันได้ทุนคืน ส่วนถ้ามันได้กำไรก็มันคือโบนัส เพราะฉะนั้นน่ะคือผมสิบำรุง หรือว่าใส่ปุ๋ยอิหยังก็แล้วแต่เนี่ย ผมจะคำนวณต้นทุนพี่น้อง ค่าไถ ค่าเกี่ยว ค่าปุ๋ย แต่ละปีเนี่ยพี่น้อง แต่ละปีผมสิคำนวณแบบนี้ คาดเดาออกมาแบบนี้ เพราะว่าแถวบ้านผมมันแพงพี่น้อง มันแพงทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าเกี่ยว ค่าเกี่ยวก็ไร่ละ 1,000 ถ้าจ้างคนก็วันละ 500 พี่น้อง วันละ 500 ไม่ใช่จบนะ เลี้ยงข้าวเช้า เลี้ยงข้าวเที่ยงพี่น้อง เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่มันแพงมากๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมจะ ทุกอย่างผมจะเซฟพี่น้อง คืออย่างสมมุติว่าถ้าจะซื้อไอ้ฮอร์โมนอะไรมาฉีดพ่นเนี่ย ถามว่าผมจะซื้อมาฉีดไหม โดยส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อมาฉีดดอกพี่น้อง ผมเคยฉีดไปครั้งสองครั้งนี่แหละ แล้วผมดูแล้วมันเมื่อยพี่น้อง มันเมื่อย มันคือบางทีนี่เราลงทุนหรือว่าเฮ็ดทำเกี่ยวกับข้าว แบบหมดปีหมดชาติก็วนเวียนอยู่แต่กับข้าว วนเวียนดูแลอยู่แต่ข้าวแบบนี้ แต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ้นปีมา เวลาเราขายข้าว หรือว่าขายผลผลิตออกไปนี่ มันดูแล้วมันแทบจะไม่ได้กำไรนะพี่น้อง ส่วนมากมันจะเท่าทุนนะ แต่เราเสียเวลาไปเป็นปีๆ นะพี่น้อง คืออย่างนาปีก็ฤดูกาลหนึ่งก็ทำได้ครั้งหนึ่งแม่นบ่ล่ะ แต่เราดันมาเสียเวลาตั้ง 4 5 6 เดือน เพื่อที่จะมาดูแลข้าว ดูแลนาให้มันสวยเนี่ย แต่ผลสุดท้ายแล้วคำนวณบวกลบคูณหารกำไรขาดทุน ค่าปุ๋ย ค่าเกี่ยว ค่าจ้าง <coughs> ทุกอย่าง เอ็มร้อย คาราบาว อะไรพวกเนี้ย สุดท้ายแล้วมัน มันกำไรนิดๆหน่อยๆ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะลงทุนอะไรมากมายพี่น้อง ผมจะเน้นที่ว่าเฮ็ดนาเนี่ย ผมจะเน้นเสมอบอกว่า ไม่ต้องเอาสวยอะไรมากมายขนาดนั้นก็ได้ ขอแค่ให้มันได้ทุนคืนพี่น้อง ให้มันได้ทุนคืน สำหรับภาคอีสานเราเนาะ ภาคอีสานเราคือ เรามีนาทำอยู่แล้ว เฮามีนาเฮ็ดอยู่แล้ว ก็มีบางคนก็คอมเมนต์มาให้กัน บอกว่า โอ้ย ทำไม่ได้กำไรก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น คือบางทีเนี่ย เฮาเฮ็ดนาเฮาก็บ่ได้กำไรดอกพี่น้อง แต่อย่างน้อยๆ เนี่ยคือเรามีนาพี่น้อง เฮามีนาเฮ็ดก็เฮ็ดไป จำใจทำ ขอแค่ให้มันได้ทุนคืนพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างคือกำไร เรามองว่าข้าว เฮาได้ข้าวกินพี่น้อง เหมือนที่ผมเคยยกตัวอย่างให้พี่น้องได้ดูได้ฟังได้ชมมาแล้ว ปีหนึ่งลงทุนเฮ็ดนา 10,000 ขายข้าวได้ 10,000 แล้วก็ที่เหลือก็ได้ข้าวไว้กิน 10 ปี ลงทุนปีละหมื่น เงินหมื่นนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แม่นบ่ เพราะว่าเรามีนาทำ เป็นเงินหมุนพี่น้อง แต่ถ้าเราไปซื้อข้าวกิน ปีละหมื่น 10 ปี 100,000 พี่น้อง เงินแสนหายวับไปเลย 10 ปี แต่ถ้าเฮามีนาเฮ็ดนี่ คือการที่จะได้กำไรเนี่ยมันเป็นเรื่องยากพี่น้อง เพราะนั้นเนี่ย เอาให้มันได้ทุนคืนดีกว่าพี่น้อง ให้มันได้ทุนคืนมันจะมีความหวังกว่าพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังพี่น้อง เล่าสู่กันฟัง กับบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย กับอันนี้เป็นมะลิ 105 พี่น้อง นี่ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้ เดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูชมบรรยากาศเรื่อยๆ โอเคครับผม ประมาณนี้